สวัสดีครับ ผมนาย Jiranuwat Surathip เป็นนักศึกษามาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาช่างยนต์ วันนี้ผมจะมาสอนใช้กระจกข้างไฟฟ้ารถยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับ มาครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้าข้างรถยนต์นะครับผม ขั้นแรกนะครับ เปิดกุญแจไปที่สวิตช์ออนนะครับ นี่ครับ ดูหน้าปัด หน้าปัดจะขึ้นไฟหมดเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะปรับ นี่จะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะครับ อันนี้ถ้าปรับไปทางนี้จะเป็นของทางขวานะครับ อันนี้คือปุ่มที่เราจะปรับของกระจกไฟฟ้านะครับผม ประมาณนี้ครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้ทางกระจกนะครับ นี่ครับ ปรับได้ เอาที่เราถนัดนะครับ เรามองมุมไหน แต่ถ้าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ปุ่มนะครับ ไปทางซ้าย ปรับปุ่มไปทางซ้ายประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ กดปรับได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้ โอเค โอเคครับ ถ้าเราปรับกระจกไปทางที่เราถนัด เรามองที่ถนัด เราจะสามารถขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่สามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้ หรือกระจกไฟฟ้ามันเสียนะครับ เราก็สามารถใช้มือปรับแบบแมนนวลได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ปรับได้ นี่ครับ แต่ไม่ต้องไปกดแรงนะครับ เดี๋ยวมันแตกนะครับผม <laughs> อย่างนี้ครับ ถ้าเราซ่อมเองไม่ได้นะครับ ให้ผมแนะนำนะครับ ให้ไปเข้าศูนย์บริการหรือให้ช่างตรวจสอบดูนะครับ มันเป็นอะไร ถ้าเราไปซ่อมเองเราซ่อมไม่เป็น มันอาจจะเสียเพิ่มกว่าเดิมนะครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็มาแนะนำการใช้กระจกไฟฟ้ามองข้างของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นวิธีการใช้งาน แล้วก็เป็นวิธีการซ่อมแซมหรือมันพังอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้ามันพังควรเข้าศูนย์บริการหรือให้ช่างเช็คนะครับผม ถ้าทำเองเดี๋ยวมันจะพังนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครได้ความรู้มากน้อยเพียงใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ